มีเฮลมีเฮลก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยเอือกเอือก ฝนสลามฝนสลามจะมีฝนสลาม โอ้ฝนสลาม โหสลามเยอะมากๆเลยโอ้โหเงิน drop เต็มเลย แล้วค่าสลามเยอะไม่ได้ด้วยค่าสลามที่จะมีบอสเกิดซึ่งบอสนั้น ผมยังไม่บอกแล้วกันนะครับ ซึ่งบอสนั้นผมจะไม่บอก เดี๋ยวบอกทีนั้นก็ที่ สู้แล้วกันหรือไม่ก็ เผื่อโจมตียกจะบอสเกิด แต่ขอร้องบอสแต่เพิ่งเกิด แล้วแต่เอือก โอ้โหมาแบบนี้ ไม่ตายดิ นั่นไงนั่นไงบอสเกิดนั่นไงบอสเกิดที่ผมบอกเลยบอสเกิด บอสเกิดแล้วบอสเกิดบอสเกิดบอสเกิดโอ้โหโอ้โหมาแบบ บอสเกิดบอสเกิดบอสเกิดมาช่วยมา โอ้โหเต็มเต็มแต่แกกระจอกใช้ขนาดไม่ใช่ โอ้โหที่ไหนมันมีตั้งเยอะ กระจอกมากเลยแต่ขอโทษนะ โทษที่บ้านะแต่เก็บพากองการเพื่อนฉันคุณที่โอ้โห โอ้โหอันนี้ตัวนี้นะอันนี้มันหนักอีก มันมาแบบไม่หย่อนเลยโอ้โหพวกมันมาไม่มาแบบนี้ผมไม่หย่อนเลย บอสมาแบบไม่หย่อน บอสตัวนี้สู้ยากมาก ตั้งแต่ step แรกเลย โจมตีแบบไม่เข้าใจ ติดฟ้าชัดเจนอะ แต่ก็สู้ปกติ แตกไปหนึ่งตัว คือไม่ต้องพูดแล้วรีบเก็บของแล้วรีบกลับบ้าน รีบเก็บของแล้วรีบกลับบ้านซะ อย่าพูดมากรีบเก็บของรีบกลับบ้านซะ Skip ไป skip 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 พูดครับเปิดตัวบอส skip skip เร็วๆ skip เออ เสร็จสักที แล้วก็เราไป ลง dungeon กันนะครับ คือก่อนจะคลิปอีกรอบนึงเลยเหรอ มันเคยแล้วนะเฮ้ย มันคือแล้ว มีตัว summon บอสมีตัว summon ชุบง่ายๆเนี่ยชุบง่ายๆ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  มันไม่ยากเท่าไหร่นี่นะโอเคแต่เรามันยากตรงนี้เลย แต่มือชุดก่อนนี่นะผมสามารถจะสู้มันได้อย่างง่ายเลย ง่ายๆเหมือนเดิมแล้วโอเคต้องดูก่อน ลงไปข้างล่างก่อน ลองเล่นลองเล่นลองเล่นโอเคเล่นละมันเล่นผมด้วย เอาละ เอาจริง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  เอา อืม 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 นักมีดาบครับดาบให้หมดแล้วนะเฮ้ย แล้วก็ดาบให้หมดนิดเดียวนะเฮ้ย เอาจริงว่ะตัวนี้งานนี้เอาจริง โอ้โห โอ้โห ก็มาดิครับผมรอเหรอบอสโง่นะ เออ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  เออโอ้โหบอสจม อะไรคือบอสโจมตีทีละ9ทีละ5ทีละ10โจมตีเบาอีกอะ เออ ง่ายๆ ขอสัตว์เลี้ยงนะจ๊ะขอสัตว์เลี้ยงนะขอสัตว์เลี้ยง มันไม่ต้องการเลยไม่ต้องการตรงนี้ ต้องการสัตว์เลี้ยงไม่ต้องการโล่ ไม่ให้สัตว์เลี้ยงจะเลยเหรอเนี่ย กดหนึ่งแล้วกันไม่เอาแต่ชุดนี้เท่นะ ใส่หน่อยแล้วกัน จุดนี้ทำอะไรได้ของมึงเหรอกัน เอาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ไม่นั่นกับคลิปนี้ แล้วคลิปนี้ ขอกระอย่าเพิ่งนะแป๊บนึงครับผู้ชมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดคลิป อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดคลิปอย่าเพิ่งปิดคลิป นะครับก็ วันนี้คำถามประจำวันคำถามประจำวันก็คือ ถ้าบอสเกิดแบบไม่ให้ตั้งตัว ท่านผู้ชมจะมีวิธีจัดการยังไง จะมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็มีคลิปอันนึงด้วย ที่ จะแปะอยู่ในลิงก์ใต้คลิปนะ เป็นคลิปที่ผมสู้กับ Eater of World คือ ผมแนะนำเลยคือมีคลิป อันหนึ่งแหละที่ผมตัดมาให้แล้ว ในคลิป ผมปะทะกับ Eater of World และท่านผู้ชมก็ได้เดาเลยว่าผมจะชนะหรือแพ้ Eater of World หรือ Eater of World จะชนะหรือแพ้ ก็รู้ก็ได้เลยนะ